คนนะคะเข้าสู่ช่อง เอ่อถ้าเกิดไม่ต้องชื่อชื่อช่องหรอก โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น แบบต่อสู้อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเดซี่ ช่างมันเถอะ เราก็จะไปแข่งกันเลย ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว จะมีคนเข้ามาเล่นกับเราไหม คนคือแบบ ยังไม่เคยชวนคนอื่นเข้ามาด้วยไงตอนนี้คือแบบชวนเพื่อนเข้ามาเล่นแล้วอะ แต่เพื่อนก็ไม่ยอมเข้ามาเล่นอยู่ดีอะ นี่เราจะเลือกตัวนี้ล็อกในเลย ตัวนี้ใช้ดีมากนะทุกคน เวลาเข้าไปใกล้ๆศัตรูเนี่ย hitbox คือดีมาก hitbox แบบตีแรงสุดๆตีรัว มากๆเหมือนกัน เวลาเข้าใกล้ศัตรูแล้วแบบจบศัตรูคือจบ คือสีม่วงแท่งแน่นอนนะศัตรูพอเข้าใกล้อ่ะ อันนี้ใช้ดีจริงนะตัวเนี้ย เวลาเข้าใกล้ศัตรูแล้ว อ๋อมันสามารถปามีด แบบไกลได้ด้วยแบบสมมติศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้มีดเราอยู่ตรงนี้ก็ปิ้ว หาศัตรูได้แต่ hitbox มีดที่ปาไปอ่ะจะไม่ค่อยดีนะทุกคน มันแบบ ยังไง hitbox มีดมันดูกากอืม โอเค เราชนะ เราใช้ตัวนี้มาแล้วชนะ สามสิบเก้าครั้ง
Don't lose sight.
นี่แต่ปามีดนะ มันก็ปาไม่โดนหรอก แต่ปาไปทำไมก็ไม่รู้ ที่บอกใช่ไหมพอเราโจมตี แรงสุดๆ
You're looking quite dashing.
มันมัน คอมโบคือแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบได้เลยอะ
Slice and dice. I'm just stuck to you.
พุ่งเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็โจมตี โจมตีโจมตีโจมตี
I'm just stuck to you. Slice and dice.
จัดการได้แล้วค่ะ ผม อันนี้มาสู้กับใครก็ไม่รู้นะ แบบเจ็บมาก
I'm just stuck to you. You're looking quite dashing.
โอเค อืมอืม เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมีการเล่น Blox Fruits ให้ดูด้วยนะคะ
Slice and dice. That one almost hurt.
ใช่เล่น Blox Fruits ไม่ค่อยเก่งมีผลแฝงนะ ผลแฝงผลแฝงยังไม่ตื่นด้วย
Don't lose sight.
เพิ่งเลเวลร้อยหนึ่งเองอะ Blox Fruits เนี่ย
Caught you all sliced up, I see. Don't lose sight.
แล้วก็ตอนนี้โจมตีโจมตีโจมตี
Caught you all sliced up, I
เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียง นะ
You're looking quite dashing.
กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดโอ้ยเกือบตก
You're looking quite dashing.
โอ้ย ตายซะได้ โอเค แล้วก็ อืม เอ่อ โอ้ เกือบ เกือบตก พุ่งพุ่งพุ่ง
You're looking quite dashing.
ตัวนี้ โอเค ผมเคยเล่นไอ้ตัวสีเหลืองๆนี่อยู่ มันไม่โหดเลย กากมาก
That one almost hurt. Light you later.
ตอนนั้นนึกว่ามันจะโหดแต่กากมากเลยตัวสีเหลืองเนี่ย
That looks
เคยลองเล่นละ
stuck to you.
แล้วก็พอลองมาเล่นไอ้ ไอ้หัวชมพูเนี่ย คือ hitbox โจมตีดีมาก แล้วก็แบบ โอเคอ่ะโจมตี
Caught you all sliced up, I see.
ดีอ่ะ damage ไม่ค่อยแรงมากประมาณทีละสิบสอง ใช่
Just it!
โอเค โอเค โอเค
You're looking quite dashing.
โอเค โอเค โอ้ย เออ ตายแล้ว
I'm just stuck to you.
โอเคโจมตีโจมตี
You're looking quite dashing. Don't lose sight. Don't lose sight.
โอเค ตอนนี้ต้องออกห่างละตอนนี้ต้องออกห่าง ไม่เล่นเอาจริงนะ
You seem pretty weak to me.
ตอนนี้อาจจะแพ้ ตอนนี้อาจจะแพ้ ไม่เป็นไร ตอนนี้ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไร พุ่งพุ่ง
You are looking quite dashing.
พุ่งแล้วพุ่งแล้ว โจมตีโจมตีโจมตี พุ่งพุ่งพุ่ง
Caught you all sliced up, I see.
โจมตีโจมตี
Light you later. You really chopped that one up.
ศึกตัดสินศึกสุดท้าย
Don't lose sight. I'm just stuck to you.
มามามาโจมตีโจมตีโอเคตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้โจมตีโจมตี
You are looking quite dashing to you.
โจมตีโจมตีโจมตี
Caught you all sliced up, I see. You are looking quite dashing.
That one Caught you all sliced up, I see. Slice you later.
โอเค ตอนนี้แพ้ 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวไปดูตาถัดไปเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในอีกตาหนึ่งแล้ว อีกสองวันก็จะ